โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บนัสมิจังเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาเจอกันวัน สุดสัปดาห์ครับผมวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมนะครับผมนะสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมเราไม่มี live stream นะครับนะเพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวเกมใหม่ครับผมก็ไม่ถึงขั้นว่าเกมใหม่นะครับเพราะว่าเปิดได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะฮะนะครับผม ก็เป็นเกมนะครับที่สร้างมาจากอนิเมะเรื่องดังของญี่ปุ่นนะ ก็ เป็นเกมบนเว็บไซต์นะครับผมนะฮะ Dmm.com อีกแล้วนะครับผมนะฮะก็เป็นเกมตระกูลคันไตนี่แหละนะและเกมที่ผมจะมารีวิวก็คือเกม Strike Witches ครับผมนะฮะ Strike Witches ครับหรือว่าสงครามกกนลอยฟ้านี่เองครับผมนะฮะตอนนี้คือทำออกมาเป็นเกมแล้วนะครับผมซึ่ง อนิเมะซีซั่นหน้าก็คือเดือนตุลาคมนี่ก็จะมีภาคใหม่มาให้เราได้ดูกันนะฮะซึ่งผมจะดูไหมก็อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับ Strike Witch ขนาดนั้นหรอกนะฮะนะ เพราะว่าติดกันไต <laughs> นะครับผมโอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเล่นนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งเล่นแค่นิดเดียวเองครับยังไม่ได้รู้อะไรมากครับผมนะครับนะก็จะมีปุ่มที่โอ้โหเยอะมากนะฮะคืองงมากครับผมนะครับนะแต่ก็เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะนะ ปุ่มเมนูครับผม มันจะมีอยู่หลายปุ่มเลยนะครับนะแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนด้วย อันนี้คือน่าจะเป็น อาวุธนะฮะอันนี้หัวใจก็คือน่าจะเป็นเลือดเสื้อผ้าครับผมนะฮะอันนี้คือจรวดตอร์ปิโดหรือยังไงอย่างนั้นนะครับผม อันนี้ของขวัญนะครับ นะครับผมอันนี้คือ setting ก็คือปรับแต่งนะครับผม นะฮะ ปรับเสียงครับผมเป็นต้น โอเคครับผมกลับครับ โอเค อันนี้คือเสื้อผ้าครับผมเราสามารถที่จะ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับตัวละครของเราได้ครับผมนะฮะนะ อันนี้ครับอย่างเช่นน้องคนนี้นะฮะ แค่กดตรงนี้ครับผมโอเคครับเราจะสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ครับผมนะฮะจะมีชุดโอ้โหกิโมโนเนี่ย ชุดญี่ปุ่นแล้วก็ชุดว่ายน้ำครับผมนะฮะแต่ผมหื่นพอนะฮะก็จัดเลยครับกดปุ่มสีฟ้าครับผมว่าเป็นการเปลี่ยนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าสีแดงมันคือปุ่มอะไรนะครับผมหลังจากนั้นก็กลับครับ back ครับผม back กลับครับ กด2ทีนะฮะกดทีเดียวมันจะไม่กลับนะครับผมเป็นต้น ส่วนเมนูนี้ เมนูอาวุธครับผม ผมยังไม่เคยเข้าเลยครับ <coughs> ว้าว มีอะไรวะเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นนะฮะนะ โอเคไม่น่าใช่ครับผมส่วนอันนี้อะไรครับไอ้รูปหัวใจครับผม ตัวละครเหรอโอเคตัวละครนะฮะ ดูก่อนนะครับ น่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย ฟึบลองกดดูครับผม มัวๆไปก่อนครับ โอเค สคริปต์ข้ามได้นะฮะ โอเคครับ โอ้จะได้รับของเนี่ย โอ้ โอเคครับผม นะครับนะ อันนี้รูปอะไรไม่รูปอะไรเนี่ย โอเค ฟึบอ๋อ เปลี่ยนอาวุธนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ อันนี้คืออาวุธนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแบ็กกลับเลยนะฮะ ไปหน้าแรกเลยครับผม โอเคครับ ส่วนตรงนี้อันนี้คือปุ่มเสียงตัวละครนะฮะ เราสามารถกดฟังได้ครับผมนะครับนะ อันนี้คือกล่องของขวัญนะครับนะ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นพวกขายของนะฮะนะ ซึ่งต้องใช้เงินครับผม ซึ่งผมขอไม่เกี่ยวข้องแล้วกันนะฮะ ไม่มีตังค์ครับ เล่นไม่เป็น <laughs> นะ โอเคครับ โว้ภาพนี้น่ารักดีเนี่ย <laughs> ส่วนปุ่มนี้ ผมไม่รู้ว่าปุ่มนี้มันปุ่มอะไรครับผมนะฮะ มันเหมือนจะเป็นแบบ สถานที่ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูก่อนละกันนะครับ ฟึบ โอ้อันนี้ โอเค ผมขอไม่เข้าแล้วกันนะฮะ เหมือนอะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะไม่ใช่เรื่องดี <laughs> ผมขอเซฟก่อนนะฮะ โอเคครับ ส่วนปุ่มที่3ไอเนี้ยน่าจะเป็นการจัดตัวละครนะฮะ จัดกลุ่มครับผม มันจะมีอยู่2กลุ่มนะฮะ กลุ่ม1และกลุ่ม2ครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าจัดยังไงนะฮะ ก็เลยปล่อยแบบนี้แหละครับ <laughs> โอเค ส่วนสุดท้ายครับผม รูปไฟฟ้านี้ ก็น่าจะเป็น อ๋อ เปลี่ยนรูปการ์ดนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนรูปการ์ดได้ครับผม โอเค เพราะฉะนั้นผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกัน มาครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ มันจะมีอยู่2ปุ่มนะฮะ ปุ่มนี้ครับผม ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นพวก โอ้โห เราสามารถเลือกได้ครับผม อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์มั้ง ส่วนอันนี้คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปสู้กับใคร ซึ่งจะมีระดับ normal hard แล้วก็ very hard ครับผมนะฮะ ไม่มี easy นะครับผม นะฮะ ซึ่งเราขอไม่แนะนำให้ไปดีกว่า เพราะว่าเรายังเพิ่งเล่นนะฮะ <laughs> ก็ อันนี้ดีกว่าครับผม รูปเครื่องบินรูปเดียวๆเลยนะฮะ เครื่องบินตัวเดียวครับผม <coughs> โอเคครับ นะฮะ มันจะมีให้เลือกครับผมนะฮะ ระหว่าง normal hard แล้วก็ very hard เหมือนเช่นเคยครับผมนะฮะ very hard นี่คือ เลเวลนี่ค่อนข้างจะโหดนะครับผม X9 เลเวล 70 โอ้โห เกินไปครับ นะ อันนี้เลเวล 45 ครับผม เราเล่นแบบ normal เลยแล้วกันนะครับนะ normal ครับผม normal แบบสบายๆนะครับผมนะครับ แล้วก็คลิกไปได้เลยครับผม หลังจากนั้นกดปุ่มนี้ครับ เพื่อเป็นการออกโรงลุยครับผม มันจะมี บทสนทนาด้วยนะครับผมซึ่งเราจะอ่านก็ได้นะฮะถ้าใครเก่งญี่ปุ่นนะครับผมหรือถ้าใครไม่อยากอ่านก็ skip ข้ามได้เลยนะครับซึ่งผมก็ขอ skip แล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมไม่เก่งญี่ปุ่น <laughs> โอ้ยวันนี้สุขภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอ้ นี่คือระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับนะมันจะมีที่ โอเค นะผม โอเคครับเราสามารถเลือกตัวละครครับผมว่าจะให้ใครโจมตีก่อนนะฮะเริ่มจากคนที่3กันก่อนเลยครับ โอเคครับผมเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะโจมตีเรือลำไหนไอ้เครื่องบินลำไหนก่อนนะครับนะระหว่าง1หรือ2นะครับ โอเค เอาน้องคนนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับติดมิสไปบ้างครับผมนะฮะนะ โอเคครับ เลือกครับผมโอเคข้างล่างนะฮะ เรียบร้อยครับผมจมไป1นะฮะพอเมื่อโจมตีครบ4ครั้งแล้วนะครับ ศัตรูก็จะโจมตีกลับ1ประมาณสัก2ครั้งนะฮะถ้าเหลือลำเดียวเลยนะโอเค โอเคครับผมเลือกตัวที่2เลยแล้วกันครับผมโอเคเรียบร้อยครับ ก็ชนะครับผมนะฮะ กดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเคลียร์ไปต่อนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับผมนะครับแล้วเราก็จะอัพด้วยครับผมเราจะได้รับตัวละครแล้วก็ขนมนะฮะไม่ใช่ขนมนี่เป็นข้าวปั้น1นะฮะโอเค แล้วก็จะปลดล็อกของมาให้ด้วยนะครับผมตามเลเวลของเรานะฮะนะ ฮะแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับผมซึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนดีโอเค โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้ปุ่มแดงนี่ปุ่มยังไงเนี่ยโอเคครับกดปุ่มแดงครับผม ดื้อครับ โอเคปุ่มแดงคือไปต่อนะสู้ต่อครับผม โอเคครับ ครับ เราจะต้องโจมตีอันใหญ่ก่อนดีกว่านะฮะ เลือดเยอะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ skill ได้นะครับผมแต่ว่าเรายังจะไม่ใช้นะฮะ โอเคครับอันนี้ sniper rifle นะ <laughs> ฟึบ โอเคครับ จะโจมตีกลับนะครับ miss นะครับผม อันนี้43ครับ92นะฮะ นี่คือเรื่องของเรานะครับผมโอเคครับ เราสามารถใช้ skill ได้ครับผมโอเคครับ skill เนี่ยครับ โอเคกดใช้นะฮะ ฟึบทีเดียวจอดนะครับผม skill เนี่ยเราสามารถกดใช้ได้ครับผม โอเคครับมันดีมีโอเค โจมตีต่อนะฮะ ส่วนไอ้ตัวเลขข้างบนตรงนี้นะครับผมไอ้ตรงกรอบสีเหลืองๆนี่ ก็คือรอบในการโจมตีครับผมว่าตัวละครนี้สามารถโจมตีได้อีกกี่ครั้งครับผมซึ่งตรงนี้เหลือแค่ครั้งเดียวนะฮะ ฟึบ โอเคครับมันโจมตีกลับนะฮะ น้องเหมียวโดนแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับ ไปต่อครับผมไหม โอเคน่าจะจบแล้วนะฮะก็กด skip ได้เลยนะครับ ในของอะไรเอ่ยครับผมโอเคนะฮะ level up ครับผม โอเคครับได้ของนะฮะกดคลิกครับผม ปลดล็อกนะครับผม ดูเหมือนม้วนฟิล์มเลยอะเนี่ยโอเคกดคลิกนะฮะ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ไปสีฟ้านะเดี๋ยวลองกดปุ่มสีฟ้าดูครับผม โอเคครับผมสีฟ้าก็คือว่าจบนะครับ สีแดงคือไปต่อนะครับนะซึ่ง มาดูก่อนครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ go back กลับครับผม skip นะครับ มันจะมีเนื้อเรื่องให้ครับผมโอ้ภาพอลังการดีนะเนี่ยโอเคครับ skip ครับผม จบนะฮะโอเคโอ้สวยงามดีนะฮะเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค น่าจะเป็นหน้าแรกนะเนี่ย โอเค skip นะฮะ คือความจริงเมนูของเกมนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมก็ยังงงๆเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้นะฮะนะไปที่หน้าแรกเลยครับหน้า home โอเคครับกลับที่หน้า home โอเคครับ ใช่ครับ มาครับเดี๋ยวขอไปดูเรื่องตัวละครก่อนครับว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับดูโอ้น่ารักดีเนี่ย ตอนนี้ผมยังเล่นไม่เป็นนะฮะ ก็ยังต้องฝึกฝนต่อไปครับผม แชะน่าจะไปต่อได้ไหมเนี่ยโอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับก่อน แล้วก็จัดกอง ไม่รู้จัดยังไงนะเนี่ยไอ้ข้างล่างนี่ปุ่มแดงคืออะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้ย อันนี้ ดูก่อน โอเคครับผมโอเคครับได้ละนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนโอเค back ก่อน น่าจะกดปุ่มนี้นะฮะปุ่มนี้ผมน่าจะเป็นปุ่มในการจัดกองเรือน่าจะใช่นะผมไม่รู้นะ โอเค โอเคครับผมคลิกเมาส์ครับคลิกแล้วก็ลากครับผมโอเคครับคลิกแล้วลากครับผมโอเคเข้าใจละ น้องหูแมวโอเคเพิ่งเจ็บมาเนี่ยใช่ไหมอ่ะใส่ไปครับผม โอเคครับแล้วก็ ฟึบน่าจะใช่แล้วก็กดปุ่มแดงเนาะน่าใช่นะ ใช่จริงด้วยครับผมโอเคครับนะฮะโอเคจัดตัวละครไปละโอเคครับ กดปุ่มนี้นะฮะโอเค อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ นี่ก็เหมือนกัน <laughs> ขอบายครับแต่ว่าการจัดตัวละครโอเคเป็นละ หลังจากนั้นก็ go back กลับครับ โอเคแล้วจากนั้นก็ลุยต่อครับ นะครับแล้วก็ลุยได้เลยครับผม นี่ครับมีซาครับผมเรียบร้อยครับก็สบายๆนะฮะ ก็ยังง่ายๆอยู่ครับผม <laughs> ฝึกเล่นครับโอเค อันนี้ถือว่าผ่านนะครับวินชนะผม ก็กดต่อนะครับ สคริปต์ได้เลยนะฮะถ้าไม่อยากเสียเวลาครับผม นะครับนะก็เดี๋ยวไปต่อเลยครับกดปุ่มตรง ตรงไหนวะ <laughs> สีแดงใช่ไหมกดปุ่มนี้อ่ะใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ ใช่จริงด้วยผมโอเค นะครับเลือกเป้าได้ไหมโอเคยัง เลือกไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวโจมตีพวกไอ้พวกนั้นก่อน กำจัดพวกลูกกระจอกก่อนนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม มันโจมตีกลับนะครับผม โจมตีทีแค่ครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวผมใช้ skill เลยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น heal นะนี่น่าจะเป็น heal โอเคครับ เสียงเพลงประกอบนี่ก็พอใช้ได้นะฮะ โอเคยิงที บอสนี่โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็เรียบร้อยนะฮะยังไม่ตายครับผม โอ้ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ฟึบตูมเรียบร้อยครับ โอเคครับ skip ครับผม เวอร์ฟาร์มได้ดีเหมือนกันเนี่ย level up กระจายเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับปุ่มแดงไปต่อนะฮะผมดื้อ skip ครับผม โอเคครับ ฟึบโอเคครับผม เรียบร้อยครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยว ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับสำหรับเกม Strike Witches นะครับนะผมก็มาทดลองเล่นนะครับแล้วก็เป็นการรีวิวด้วยนะครับนะใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นกันได้นะฮะนะโดยคุณต้องมี ID ของเว็บ Dmm.com แล้วคุณต้องมุดมาด้วยนะฮะเพราะว่าเกมของ DMM นี่เขาบล็อกนะฮะนะโอเคปุ่มฟ้าครับ อะไรไม่มีปุ่มเตือนด้วยเหรอเนี่ย มันจะไปต่อนะโอเคไปต่อครับผม เอาให้มันจบก่อนแล้วกัน ไอ้ปุ่มนี้มันคืออะไรผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมเคยกดไปแล้วนะฮะ reload นะฮะปุ่ม reload โอเคเข้าใจ เอาให้มันจบไปเลยแล้วกันเสียเวลา <laughs> โอเค นะผมขออนุญาตกลับเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็นี่คือเกม Strike Witches นะครับผมที่ผมได้ลองเล่นนะฮะทดลองเล่นกับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมแต่ว่า ค่อนข้างที่จะ งงนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูกล่องจดหมายผมอันนี้คือกล่องจดหมายนะครับนะเราสามารถรับได้เลยครับผมในการกดปุ่มแดงนี่แหละครับ แล้วกดรับครับผมกดปุ่มนี้นะฮะ ก็น่าจะเรียบร้อยครับผม ตามที่ผมคิดนะน่าจะใช่นะฮะนะ โอเคครับผม ก็สรุปก็คือว่าถ้าคุณอยากจะ เปลี่ยนตัวละครหรือว่าเปลี่ยนกองเรืออย่างนี้นะฮะก็กองเรือกองบินกองบินครับผมนะฮะก็กดปุ่มนี้นะฮะ หลังจากนั้นแล้วก็ double click เพื่อเฮ้ยคลิกทีเดียวก็พอแล้วครับผมเพื่อเอาออกนะฮะแล้วก็เอาตัวละครอื่นๆที่คุณมีครับผมใส่ไปโดยการคลิกนะฮะแล้วก็ลากครับผมลากไปเลยครับแล้วก็เนี่ยครับลากไปเลยครับผมนี่ครับ เสร็จ หลังจากนั้นก็กดปุ่มแดงครับผมก็เรียบร้อยครับก็เป็นการจัดกองเรือแบบเสร็จสิ้นนะฮะนะ โอเค นะครับผมแล้วก็ ปุ่มนี้ผมเป็นปุ่มเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอาวุธกล่องของขวัญอันนี้ setting นะครับผมเป็นต้นนะฮะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ <laughs> ก็งงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็คงอาจจะพอไปรอดก็เป็นได้หรือว่าอาจจะไปไม่รอดนะครับผมก็ใครที่สนใจ Strike Witches นะครับผมแบบเวอร์ชันของเกมก็สามารถ คลิกเข้าไปได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็วิธีการมุดนะครับผมเพื่อที่จะเล่นเกมนี้นะครับผมนะไม่ใช่เกมนี้อย่างเดียวนะครับผมนอกจาก Strike Witches แล้วก็ยังมีคันไตแล้วก็มี Monster Musume อีกด้วยถ้าใครอยากเล่นก็สามารถที่จะ สมัคร DDM นะครับผมแล้วก็มุดนะครับผมมุดคุกกี้เพื่อที่จะมาเล่นเกมพวกนี้นะฮะนะแต่ว่าวิธีสมัครเนี่ยผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่า มันยากครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีอีเมลผมพูดได้แค่ว่าต้องมีอีเมลจริงๆนะฮะเพื่อเป็นการยืนยันด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าผมก็อาจจะเป็น live stream นั่นแหละนะครับนะส่วนตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมนะฮะ วันนี้ผมทำปกคลิปใหม่นะครับผมนะฮะก็ดูสวยขึ้นนิดนึงครับผม <laughs> นะฮะนะโอเคตอนนี้ขอ bye แหละครับผมกินข้าวและสวัสดีครับบ๊ายบาย I love you Strike Witches I love you Monster I love you Kantai Collection เกี่ยวไหมวะเนี่ย <laughs> บายครับผม